สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายพรพามาเบิ่งปลูกแตงในกระถางก็ได้กินเนาะค่ะเนาะ เบิ่งสามลูกใหญ่ๆ เลยพี่น้อง เพิ่นเป็นทุกข้อเลยเด้อค่ะ เพิ่นเป็นทุกข้อ หนึ่ง สอง สาม ยายพรตัดถิ่มเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิบ่ใหญ่ ย้านเพิ่นบ่ใหญ่พี่น้อง ย้านเพิ่น เบิ่ง ทั้งเบิด 11 หน่วยพี่น้อง 11 หน่วย ยายพรก็เลยตัดออกสามหน่วยพี่น้อง โอ้ย บ่ได้บอกเลขเด้อพี่น้องเอ้ย 11 หน่วยตัดออกสาม <laughs> ยายพรก็ได้ เคล็ดลับง่ายๆ พี่น้อง ยายพรเอาน้ำกาแฟกับไข่กับไอ้นมจืดผสมกัน 2 อาทิตย์ใส่ขวดไว้เนาะค่ะเนาะ แล้วค่อยเอามาหดเพิ่นพี่น้อง รู้สึกว่าบักแตงเฮาน่ะ ใบก็เขียวงามดีพี่น้อง เบิ่งแหน่ ยายพรลองเบิ่งแล้วพี่น้อง ยายพรก็เลยมาบอกเคล็ดลับง่ายๆ พี่น้องเบิ่ง อันผักหอมป้อมกับหอมแบ่งพี่น้อง หอมแบ่งยายพรปลูก พอได้เก็บกินพี่น้อง เบิ่งแหน่ เบิ่งสะระแหน่ยายพรเด้อพี่น้อง สะระแหน่ก็เขียวงามแท้เด้อพี่น้อง กาเต้นน้อย โอ้ย มาเบิ่งทางนี้ทีนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งต้นใบมะกรูดยายพรพี่น้องเอ้ย 2 ปีแล้ว พอเอาเหยาะนี่ล่ะ หน้าหนาวก็ขนเข้าในบ้าน หน้าร้อนก็ออกมาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งพี่น้อง ยายพรเพาะอันบักเขือเหลืองไว้พี่น้อง เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ จักเพิ่นสิเป็นหมากทันบ่นี่ ย้านหิมะมาก่อนอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ อยากบ่มีดินก็ใส่กระถางนี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งดู ยายพรแยกออกแล้ว ไอ้ผักกาดยายพรก็เป็นหมากแล้วเด้พี่น้อง เบิ่ง ผักหอมป้อมหมู่นั้นก็เป็นหมากเบิดละพี่น้องเอ้ย งามๆ พี่น้อง เบิ่งยายพร สถานที่น้อยพี่น้อง เทิงผักหอมป้อม เทิงดอกดาวเรืองพี่น้อง เทิงหอมแบ่ง โอ้ย เทิงดอกทานตะวันพี่น้อง เบิ่งดู ใส่กระถางเดียวกันไป มั่วไปเบิดอะโลด ผสมผสานไปเลยพี่น้อง เบิ่งต้นผักชียายพรพี่น้อง เบิ่งเพิ่นสูงดูพุ้นน่ะ พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ สามมื้อแล้วพี่น้องฝนตก เบิ่ง กาเต็นท์ยายพร พี่น้องเอ้ย ปลูกผักหอมพอได้ใส่ป่นใส่แจ่วใส่ลาบพี่น้อง พอได้ใส่ยำ สะออนแต่บักแตงนี่แหละพี่น้อง เพิ่นงามหลาย เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่พี่น้อง สามหน่วยใหญ่ๆ เลย เบิ่งดู เดี๋ยวยายพรตัดกินอยู่พี่น้อง เบิ่ง ถ้าเฮาบ่ตัดดอกให้เพิ่น ย้านเพิ่นนั่นน่ะบ่ใหญ่พี่น้อง เบิ่งแหน่ มันเป็นหลายโพด เป็นทุกข้อโพด เห็นว่าก็ได้ ปุ๋ยดีพี่น้อง ปุ๋ยดี ดินดี เบิ่ง โอ้ย เบิ่งลมพี่น้อง โอเคเนาะค่ะเนาะ ยายพรกะเอาเคล็ดลับมาบอกพี่น้องเฮาเนาะค่ะเนาะ ว่าปลูกผักเฮ็ดจั่งใด ไร้สารแบบธรรมชาติ ให้เพิ่นกินกาแฟ กินกาแฟ กินไข่ กินไอ้นมจืดพี่น้อง เพิ่นก็งาม เบิ่งดู <laughs> ผักยายพรก็กินกาแฟได้พี่น้อง ไป เฮาไปเบิ่งบักทันต่อเนาะค่ะเนาะ บักทันฝรั่งพี่น้อง เฮาไปเบิ่งบักทันฝรั่งต่อเบิ่งแหน่ โอเคค่ะ ปลูกแตงในกระถางก็ได้กินค่ะ สวัสดีพี่น้อง เบิ่งบักทันฝรั่งดูพี่น้อง โพดพอคักบ่ ดกดกพี่น้อง เบิ่งดู เบิ่งแหน่ สะออนบ่พี่น้อง จนง่ากองแหม โพดพอหาย บักทันก็ได้ เบิ่งแหน่พี่น้อง เบิ่ง โอ้ย ดกคักดกแน่พี่น้อง เบิ่งแหน่ ยายพรก็น้ำลายไหลล่ะพี่น้อง เพิ่นบ่ทันได้พอว่าสิกินเด้อค่ะ โพดพอคักบ่พี่น้อง โอ้ย เบิ่งแหน่พี่น้อง ทางนี้ก็ง่ากองพุ้นเด้อพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งพี่น้องพุ้นน่ะ โพดพอคักบ่พี่น้อง บักทันแหมจนง่ากองพี่น้องเอ้ย ดกคักดกแน่ นี่แหละ มาอยู่แบบธรรมชาตินาทั่วพี่น้อง บักทันฝรั่งก็มีเด้บ้าน คือบ้านเฮาเลยค่ะ เห็นไหมพี่น้อง เบิ่งดูทั้งต้นสูงๆ เบิ่งดู ดกคักบ่ เบิ่งแน่ ย่อยยากย่างอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งดู ลงมาฮอดข้างล่างนี่พี่น้อง มาเบิ่งข้างล่างนำกัน โอ้ย ยายพร เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งดู พุ้นน่ะ โอ้ย โพดพอหายพี่น้อง ดกคักดกแน่ บักทันฝรั่ง เดี๋ยวซิมดูพี่น้อง เปรี้ยวปาก ส้มอยู่พี่น้อง จักหน่อยค่อยสิพอกินเนาะค่ะเนาะ โอเคเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือบักทันฝรั่งค่ะ ถ่ายมาให้พี่น้องเฮาเบิ่ง โอเค หวัดดีค่ะ